มะพร้าวครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับมาถ่ายคลิปงานแต่ง
ก็สนุกมากครับเพื่อนๆตั้งใจทำงานมากครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ซึ่งอยู่ทางนู้นครับผมก็ทุกคนกำลังตั้งใจทำงานมากๆเลยครับ
เดี๋ยวขอสามคำสำหรับวันนี้หน่อยครับ
กูร้อนมากครับ
สวัสดีครับฟ้าฟี่ครับ สวัสดีครับน้ำครับ ถ่ายวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะ
อืม
เพิ่งมา
อืม
น่ารัก
ขอสามคำครับ ขอสามคำครับ
ก็ดีอ่ะ หิวข้าวมาก
สวัสดีครับแย่ครับ
ครับผม
ถ่ายพี่เป็นไงบ้างครับ
หืม
ถ่ายพี่พี่วันนี้รู้สึกยังไงครับ
สนุกดีนะ <laughs> แต่รอนานหน่อยนะ
ขอสามคำครับ
หืม
ขอสามคำ
อืม บอกกับเธอ
ชัยวัฒน์สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีครับ
ตื่นเช้าใช่ไหมไม่ได้กินข้าว
ครับ แต่ว่าลำบากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับถ่ายพี่วันนี้ครับ
สนุกค่ะโดนไปสองรอบค่ะบอกว่าน่าเชื่อค่ะ
ขอสามคำครับ
มันเจ๋งมากค่ะ
หมูครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้
สนุกค่ะ หิวค่ะ
ขอสามคำครับ
อะไรอ่ะ มันดีมากค่ะ
สวัสดีครับฝ้ายครับ
ค่ะ
ถ่ายพี่วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะ
ความรู้สึกครับ
เค้กเกียวค่ะ ก็ก็ดีค่ะ
ขอสามคำครับ
สนุกดีค่ะ
อันครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ร้อนมาก
ขอสามคำเลยครับ
รักพี่นะ
ครับโอครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นดีครับพิก
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงให้พี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
ขอสามคำครับ
ตื่นเต้นจัง
แอนครับ
อะไรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้
เสียงเซ็กซี่มากเลยค่ะบอกเลย
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้ครับ
โอเคค่ะ ดี
ขอสามคำครับ
มันเยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ สามคำครับสามคำ
แดดร้อนจัง
สวัสดีครับโบครับ ร้องเพลงให้พี่เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ เขินนะครับ วันนี้ถ่ายเป็นไงบ้างครับ ขอสามคำครับ
มันเจ๋งมาก
ขอสามคำครับวันนี้
ตื่นเช้าจัง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่านวิดีโอเสร็จค่ะ
ความรู้สึกครับ
เล่นเกมอยู่ค่ะ
ขอสามคำครับวันนี้
ใกล้มาก
พิมนิพาสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ ดีครับโซไม
อ้าวแบตไม่หมดเหรอ
อืม
อะไรวะ
ถ่ายวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยคือเกี่ยวมั้ง
ขอสามคำหน่อยครับ
สามคำร้อนจุงเบย
อืม
ร้อน
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายให้พี่ๆวันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นขอสามคำครับวันนี้
ไปเวอร์ไม่ไม่สามคำเฮ้ย ไม่เอา
ครับปุยครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็สนุกดีครับ
เป็นไงครับถ่ายถ่ายให้พี่รู้สึกยังไง
รู้สึกตื่นเต้นเล็กๆ เสียงไม่มีให้ร้องเพลง
ขอสามคำเลยครับวันนี้
สามคำ
อยากบอกอะไร
อยากบอกอะไร บอกอะไรก็ได้
ใช่ครับ
สามคำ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  มันร้อนมาก โอเค มันร้อนมาก
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้
ร้องไม่เป็นค่ะ
สวัสดีครับหมิวครับ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายพี่วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลย
อืมขอสามคำเลยครับ
สามคำให้พี่เหรอ
อืม
ตื่นเช้าจุง
สวัสดีครับมุกครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับวันนี้ถ่าย
ก็ดีค่ะร้อนค่ะ
ร้อนนะทุกคนร้อนหมดเลย
ร้อนมาก
มีอะไรอยากบอกพี่ไหมครับสามคำ
love พี่ค่ะ
อืมอื
จุ๊บ
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย
ม นี้
โอ้พระเจ้า
ยาก็พอ โอ้โอ้